ขอต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่ The Choice Thailand
เลือกได้ให้เดทค่ะ
เรามาดูกันต่อว่าความใกล้เป็นจริงของการที่จะมีเดทในฝันที่จะเกิดขึ้นในวันนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างแล้ว
ทีมนี้เขายังไม่มีอะไรไปลบล้างเนื้อคู่ของเขาได้เลยอ่ะ
แรงมากน้องพีพีจ้าจ๋าสองแล้วนะครับมีโอกาสอีกหนึ่งน้องบีก็ได้อีกหนึ่งจิ๊บก็ได้อีกหนึ่งส่วนน้องเฟี้ยวของเราได้อีกสอง
เออ สองค่ะ แล้วแต่เขาอาจจะเลือกห้าเลือกหกก็เรื่องของเขา
แต่อย่างที่บอกนะเฟี้ยวนะรับผิดชอบแค่เดทเดียวที่เหลือเรื่องของคุณอ่าพร้อมเริ่มครับ คนนี้มาแนวสายกีฬาเพราะเขาเป็นนักกีฬา
อ่าฮะ
extreme
โอ
สุด้เท่
แต่เมื่อกี้ตีนกา
ไม่รู้ไม่รู้กีฬากีฬามีมี parkour มาแล้วฮะคนนี้เป็น extreme อาจจะเป็นพวกแบบว่าสเก็ตบอร์ดพวกสโนว์บอร์ด
wakeboard
หรือว่าจักรยานก็ได้อ่ะคุณเบียร์ครับ
สวัสดีครับ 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 ผมชื่อเบียร์นะครับผม ผู้ชายรูปร่างหน้าตาหุ่นกำลังดีครับ มีซิกแพคนิดๆ มีเขาหน่อยๆฮะ ผมค่อนข้างจะชอบกีฬาผาดโผนครับ เพราะกีฬา extreme นะฮะ อ่า
เดี๋ยว
เพราะแบบนี้ครับถ้าผมมีโอกาสได้คว้าถ้วยของกีฬาโรลเลอร์สเก็ตมาครับผม
เออ
อ่าวันนี้ผมมีท่ามาสอนทุกคนครับ
เออ
ท่าแรก basic ง่ายๆครับผม
เออ
ท่า cross ท่า cross ฮะ คือการแขว้งขาเล็กๆครับผม อ่า
เออ
อ่า ยังได้ครับผม
เออ
แต่ยังไม่พอครับ ผมมีท่าไม้ตายครับผม
ท่าไม้ตายขอดูหน่อย
ถ้าไม้ตาย
twin อ่า twister ครับผม
ท่าไม้ตายเชิญ
หมุน
อ่า
ค่ะ
ด้วยความเร็วสามร้อยหกสิบองศาครับ เฮ้ย
โอ้โห เกือบตาย
ยังได้ฮะ
อ้าวหมดเวลาเดี๋ยว
เชิญค่ะ
เดี๋ยว คุณเบียร์โอ้ยไฟช็อต
เบียร์เชิญ
มานี่ก่อน
เบียร์มาเออได้ไหม
ท่าไม้ตายของคุณเนี่ย
ได้ครับ
อยู่นิ่งๆได้ไหม
เดี๋ยวท่า
ได้ครับผม
เออ
ไม้ตายนี่คือท่า
เอ้ยอยู่นิ่งไม่ได้ฮะ
เกือบตายของคุณหรือเปล่า
ผมมีท่าไม้ตายครับผม
ท่าไม้ตายขอดูหน่อย
ท่าไม้ตาย
twin อ่า twister ครับผม
ท่าไม้ตายเชิญ
หมุน
อ่า
ค่ะ
ด้วยความเร็วสามร้อยหกสิบองศาครับ เฮ้ย
โอ้โห เกือบตาย
เอาเดี๋ยวทำไมเป็นคนอยู่นิ่งไม่ได้อะคะ
อ๋อหล่อลื่นเหรอ
เดี๋ยว เล่นดนตรีด้วย
เออเล่นอะไรคะ
ครับผม
เล่นดนตรีเล่นกีตาร์
กีตาร์ครับแล้วก็แซกโซโฟนก็ได้ครับผม
แซกโซก็ได้อ่ามีความสามารถหลายอย่างแถม
แล้วทำไมคุณต้องอมกระดูกไก่อะไรไว้ด้วย
อืมการสาดพี่ครับผมกลัวลิ้นเปียก
อ๋อ
อ๋อ <laughs> ชอบชอบ อ่ะเราเอาแขกรับเชิญจากตะวันออกกลางฟังทางด้านนู้นก่อนดีไหมฮะ เออ
ไอ้นี่
จ๊ะจ๋าครับ
อาเชิญ
คุณมีดีกว่าน้องเฟี้ยวกว่าจิ๊บยังไง ที่ที่นักกีฬา extreme นะอย่างคุณเบียร์ต้องไปอยู่ทีมคุณ
พูดมาแม่นางเฮรูซาเล็ม
เออที่นี่ที่ไหนเนี่ย
รายการ The Choice อ๋อรายการ The Choice ไงที่ได้ไปแล้วสองคน
มีธุระเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมานะ รีบอะรีบ เออผ่านไปเลยผ่านไปเลย
อ่ะเขารีบผ่านไป
เฟี้ยวเฟี้ยวรีบไหม
เฟี้ยวมาพร้อม
ตะกี้ตะกี้น้องเล่นดนตรีอะไรเป็นนะกูถามน้องกันแหละ
อ๋อ
ไม่
เอาละฮะ
ไม่ได้ไม่ได้ลอกแรกนะแต่มันอยู่นิ่งไม่ได้จริงๆ
ชอบเล่นดนตรีเดี๋ยวจะทำอัลบั้มด้วยกันมาเลยนะ
อ่า
มาร่วมกันเลย
อ่าจิ๊บครับ
คะ
เด็กแนวนี่ไงเด็กแนว
จิ๊บพูดไม่ออกว่าแนวไหน
อย่างอย่างอย่างน้องอะไรนะเมื่อกี้น้องพีพีจะไปเปลี่ยนการแต่งตัวให้เขาอันนี้มีอะไรต้องเปลี่ยนไหมครับ
มีไหมการแต่งตัวเข้ามาในวันนี้เป็นไงบ้างคะคุณสไตลิสต์
คือเขามาในธีม extreme อะค่ะจิ๊บก็เลยรู้สึกว่าเขา extreme จริงๆขนาดจิ๊บยังคิดไม่ถึงเลยว่าจะมาขนาดนี้ได้
extreme extreme ด้วยการแต่งยังไม่พอคือน้องกล้ามาก
ถามจริงๆมาออกรายการแต่งเงี้ยอายพ่อแม่มะ
พี่ยังพี่ยังกล้าถามอีกเหรอฮะผมผมไม่กล้าบอก
แต่ตอนนี้ไม่ว่าเราจะอยู่ในสภาพไหนสุดท้ายท้ายสุดมีที่นี่ที่เดียวสามทีมครับผมคุณเบียร์จ๊ะจ๋าเฟี้ยวฟ้าวหรือจิ๊บใช้เวลาคิดได้เชิญ
คุณเฟี้ยวฟ้าวครับผม
คุณเฟี้ยวฟ้าวไปอีกแล้วอ้าวเชิญ
เฮ้ย
แล้วเดี๋ยวจะลงได้ไหม
ระวัง
<laughs>
เออเป็นเป็น
เห็นน้องแล้วหิวข้าวดีอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวตกลงมันเป็นท่าเดียวใช่ไหม เออ เออ
ได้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 
เอ้ยแต่เขาก็น่ารักนะจริงๆอ่ะ
ใช่
นี่คุณกำลังจะสร้างทีมอเวนเจอร์อีกแล้ว
มาอีกแล้ว
อันนี้ไอ้อันนี้ฝั่งนี้ X-Men วันนี้ X-Men นะท่าทาง
วันนี้ X-Men เพราะว่าแปลกมาสองตัวแล้ว
อ่าพร้อมไปดูกันต่อเริ่มครับ พูดถึงผอมๆไปเยอะ
ทำไมเหรอ
เอานี้เอาหนักๆมาหน่อยแล้วกัน
เป็นใคร
เขาเป็นแชมป์นักเพาะกายจากสมาคมเพาะกายแห่งประเทศไทย
พูดขนาดนี้มีการันตีนะห้ามมั่วนะ
เพราะถ้าเกิดมีสมาคมปุ๊บเราโกหกไม่ได้แน่นอน
ใช่ห้ามมั่ว
คุณแพงครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อแพงนะครับ ผมนักกีฬาเพาะกายสายในแบบครับก็จะเป็นเทรนเนอร์ด้วยครับ ผมเคยชนะการประกวดเพาะกายของสมาคมเพาะกายแห่งประเทศไทยด้วยครับ และผมเนี่ยเป็นเพาะกายที่แบบค่อนข้างสุขภาพดีมากเพราะว่าผมเลือกที่จะดูแลตัวเอง ด้วยการยกเวททานอาหารมีประโยชน์ทานอาหารคลีนนะครับ แล้วตัวผมผมเองเนี่ยผมคิดว่าเออตัวเองเนี่ยก็เหมือนกับอาหารคลีนนะครับ แล้วตอนนี้เทรนด์การกินอาหารคลีนมาแรงมาก เดี๋ยวจะไม่เห็น
สิบห้าวินาที
เริ่มเลย ชวนเพื่อนอีกแล้ว
เอาเลยครับเอาเลยครับ
คนนี้จริง
สงสัยจะถูกคนแล้วที่หันมา
มา หมดเวลา
หมดเวลา
อะไรถึงก็ตาโตเลยคุณจ้าจ๋า
เออ
ยังพูดไม่จบเลยคิดไม่ออก
คิดไม่ออก น้องก็บอกว่าตื่นเต้นคิดไม่ออกตอนนี้เป็นเทรนเนอร์ด้วย
ครับ
ใส่เสื้อกล้ามไว้หน่อยไหมคะเป็นเป็นห่วงเดี๋ยว
เอาใส่ใส่แจ็คเก็ตคุณไปเลยใส่แจ็คเก็ตคุณไปเลย
ก็ได้
นะครับ
ใส่ใส่แจ็คเก็ต
ออกกำลังกายยกเลย lift weight มากี่ปีฮะยก weight มากี่ปี
สามปีครับ
สาม
สามปีนะครับแล้วก็ประกวดแล้ว
ครับผม
นะครับแล้วก็ได้แชมป์มาด้วย
ครับ
ใส่แจ็คเก็ตหน่อยค่ะเดี๋ยวหนาว
ครับขอบคุณครับ
เฟี้ยวฟ้าวมาก่อนเลยลูกมา
คือเฟี้ยวฟ้าวพูดไม่ออกเลยค่ะสะดุ้งหุ่นรู้สึกรู้สึก
อันนี้อันนี้สะดุ้งเดี๋ยวก่อนสะดุ้งหนีอีกแล้วเหรอ
สะดุ้งแบบตื่นตาตื่นใจแบบแซ่บมากอะไรอย่างงี้ แล้วเป็นผู้ชายกินอาหารคลีนเหมือนเฟี้ยวฟ้าวเลย
ทำทำอาหารเก่งด้วยครับ
ทำอาหารเก่งด้วยนะคะ
น่ารักมากเลยค่ะ
คุณควรจะไปอยู่ในทีมนั้นเพื่อให้ไอตัวหุ่นหุ่นในทีมเขาสมดุลหน่อยอะค่ะ เขาได้ก้างๆไปสองคนแล้วค่ะคุณควรไปอยู่ทีมนั้นแต่ไม่เป็นไรพี่บีหันมาคนแรกแล้วก็ชี้ชวนเพื่อนเหมือนเดิม
นี่นี่ขนาดขนาดหยิบผ้าอย่างนี้เนี่ย อย่างนี้เลยอ่ะ
พี่บี บีดีอะไรคะ
ก็กำลังอยากออกกำลังกายอยู่พอดีเลยแล้วก็อยากได้เทรนเนอร์ส่วนตัวที่ train ให้เราทั้งวันตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
นี่
เป็นครั้งแรกที่ไม่ได้แบบว่า train เฉพาะตอนกลางคืน
ยี่สิบชั่วโมง
อันนี้คือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
แล้วคนอะไรไม่รู้พูดแล้วอายเสียงตัวเองอายตัวเองอีก
จ้าจ๋าเดี๋ยวก็ม้วนผมบ้างเดี๋ยวก็ดมผมบ้าง
ผ้าคลุมหัวสิจ้าจ๋า
ผ้าไปไหนแล้วก็ไม่รู้อ่ะ
คือ
หันมาแล้วตาโตเลยอ่ะ
ใช่ค่ะเพราะว่าเป็นผู้หญิงบอบบางต้องการคนดูแลค่ะ เอ่อ train บีกลางวันของจ้าจ๋าขอเป็นเฉพาะกลางคืนแล้วกันนะคะ
เออ
แล้วแล้วคุณดิมนะครับ
คะ
เฮ้ย
สามร้อยหกสิบห้าวันได้ไหมคะ
ทุกอะไรนะ
สามร้อยหกสิบห้าวัน
สามร้อยหกสิบห้าวันได้ไหมคะได้แน่นอนตอนนี้แต่อยู่ที่ว่า เขาจะเลือกทีมใคร
ทีมไหนดีคะ
พี่ว่าเขาเลือกพี่อิ่มแน่เลย
ไม่หรอกไม่ไม่
เป็นคนชอบผู้หญิงตลก
เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้บอกว่า เป็นคนชอบผู้หญิงตลก ทีมเฟิร์นค่ะ
ทีมใครครับ
ทีมใคร
เฟี้ยวฟ้าว
เฟี้ยว
เฟี้ยวฟ้าวโอ้โห เดี๋ยว ปิดจ็อบเรียบร้อยดีไหม
ดีงามค่ะ
แต่ผู้ชายของเรายังไม่หมด อีกสักคนหนึ่งดีกว่าก่อนปิดเบรก เริ่มครับ หนุ่มคนต่อไปเขาก็เป็นหนุ่มบาร์เทนเดอร์ หล่อใส น่ารัก เป็นชาวฟิลิปปินส์ครับ
โอ้ดีเลย
คุณแฮนเซลครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ Hello everyone. My name is Hansel Manikan, twenty-two years old from the Philippines. ปัจจุบันเป็นนักแสดงครับ แล้วเป็นบาร์เทนเดอร์ ผมเป็นผู้ชายน่ารัก หน้าตาดี ชอบยิ้ม เหมือนค็อกเทลที่ผมจะทำตอนนี้
มาแล้ว
มาดูได้เลยครับ
ทันปะ
You can pour you can pour
โอเค
อันนี้คือม็อกเทลเหรอคะ
ครับ
อ่านี่เป็นเครื่องดื่มม็อกเทลเป็นเครื่องดื่มผลไม้นะครับผมที่จะมีความสดชื่นนะครับออกเปรี้ยวๆนิดๆนะครับแล้วก็มีน้ำแข็งด้วยม็อกเทลตัวนี้มีชื่อไหมครับ
มีชื่อครับ
ชื่อว่าอะไรครับ
Smile on the Beach ครับ
Smile on the beach นะครับรอยยิ้มบน
ทะเล
หาดทราย
หาดทราย
อ่ะมาตรงนี้เลยนะครับเอาล่ะคุณบีมีดีกว่าจ้าจ๋ายังไงคะ
หันมาในวินาทีสุดท้ายด้วยนะ
ก็เป็นคนชอบชอบชิมค็อกเทลแล้วชอบทานค็อกเทลอยู่แล้วอะค่ะ ก็
จะบอกว่าเตยเป็นคนขี้เมาเหรอ
ก็เลยอยากจะรู้ว่าว่ารสชาติค็อกเทลของคนฟิลิปปินส์เป็นยังไง
นี่
อร่อยอยู่แล้วครับ
อะไรนะคะ
อร่อยอยู่แล้ว
อร่อยอยู่แล้ว
นะครับผม
จริงหรือเปล่า
จริง
จริงครับ
จริงนะอ้าวจ้าจ๋าจ้า
จ้าจ๋าไม่สงสัยถึงรสชาติหรอกค่ะ เพราะว่าเสียงเนี่ยนุ่มมากนะคะแล้วก็แล้วก็รสชาติก็น่าจะอร่อยเหมือนหน้าตานะคะ
เขย่า
แต่ว่ารู้สึก
ขอบคุณครับ
แต่ว่าสิ่งที่ภูมิใจมากๆคือ กดหันมาในเวลาที่เหมาะสม เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ
อะไรคะ
พอหันมาปุ๊บรู้เลยว่าภาษาไม่ใช่อุปสรรคอีกต่อไป Body language เป็นฟ้องอยู่แล้ว
เออเขาแบบว่ามีลีลาที่ดี
ลีลาน้องดีมาก
อ้าว
จิ๊บ
ทำไมเงียบขนาดนั้นล่ะจิ๊บ
อยากลองแบบคุยภาษาต่างชาติดูบ้างค่ะว่าแบบเออหนุ่มฟิลิปปินส์เป็นยังไง
อยู่ไทย อยู่ไทยอยู่ปะคะ
ช่วงนี้ก็เปิด เอ อี ซี แล้วเนาะใช่ไหม
ครับครับผม
เอ อี ซี ก็เปิดแล้วเราก็น่าจะสร้างสัมพันธไมตรีเป็นมิตรกันนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะสอนให้คุณครับ
เดี๋ยวจะสอนอะไรคะ สอนอะไร
ภาษาอังกฤษครับ
ภาษาอังกฤษ
ภาษาฟิลิปปินส์ด้วยครับ
ภาษาฟิลิปปินส์อย่างสวัสดีงี้ฟิลิปปินส์เขาพูดไง
ครับ Kamusta ka ครับ
Kamusta ka ฉันรักเธอ
อ่า
Mahal kita
เออ
อ่ะสามสาวทีมจ๊ะจ๋าทีมบีทีมจิ๊บ
ชอบใคร
ชอบใครคุณก็เดินเอาม็อกเทลนี้ไปให้คนนั้นเลย
ลุ้นๆหน่อยนะ
โอเคครับ
ไปค่ะเฮ้ยเฮ้ยทีมบี
ทีมบีโอ้โห
ผมครับ
ค่ะ
เรียบร้อย
อะไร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 อะไม่เกี่ยว อร่อยไหม
วันนี้ม็อกเทลที่ทำมาไม่ต้องห่วงไม่มีแอลกอฮอล์นะเป็นผลไม้ล้วนนะครับ
อร่อยไหมคะ
ผลไม้
Very
ครับ
good
Very good โอเค ปิดจ็อบไปเรียบร้อยสำหรับทีม B นะครับ เหลือทีมจิ๊บกับทีมจ๊ะจ๋าเดี๋ยวพักกันสักครู่แล้วเดี๋ยวกลับมาเจอช่วงหน้ากับ The Choice Thailand
เลือกได้ให้เดทค่ะ